สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook Live ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ หมอบิ๊กบอสขอสวัสดีตอนเช้านะครับ กับเช้าวันเสาร์เนาะเช้าวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมนะฮะ ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ช่วงเช้าๆนี้ก็มากินกาแฟกันครับพี่น้องครับ กับขนมยามมื้อเช้าเนาะ อากาศดีๆนะครับ อากาศดีๆช่วงยามมื้อเช้าอยู่พิกัดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บ้านหมอบิ๊กบอสเองนะครับ ครับผมช่วงเช้านี้ก็ <coughs> กินกาแฟกันครับยามมื้อเช้าเนาะ อากาศดีๆสดใสนะครับผมฟังเสียงน้ำพุนะครับผมอ่างพญานาคข้างหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปชมอ่างพญานาคเนาะเป็นฮวงจุ้ยการปรับฮวงจุ้ยหน้าบ้านของหมอบิ๊กบอสละกันนะครับเผื่อผู้ใดอยากสนใจหรือว่าขอคำแนะนำในการเสริมฮวงจุ้ยเสริมบารมีนะครับผมโชคลาภอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถติดต่อได้แต่ตอนนี้มากินกาแฟกันพี่น้องครับ <coughs> นี่ขนมเวเฟอร์นะครับอืมใครที่เข้ามาเบื้องแล้วนะครับพี่น้องกดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้บิ๊กบอสน้ำแน่นะครับเด้อกดกำลังกำลังใจนะครับผมอยู่ที่ปุ่มกด Subscribe นะฮะขอกำลังแห่งใจนะครับนะครับผมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอบิ๊กบอสหน่อยนะครับเช้าๆนี้นะครับก็กินกาแฟกัน <coughs> กาแฟผสมนมครับนี่เบิ่งเด้อเห็นบ่ <coughs> มันจะคล้ายๆออกรสชาติคาปูชิโน่ตอนเช้านะครับนุ่มๆนะครับพี่น้องก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ <coughs> หลังจากนี้เนาะ <coughs> ก็จะพ้อบิ๊กบอสนะครับผมช่องทาง YouTube คือเก่าแล้วเพราะว่าบิ๊กบอสเพิ่งเสร็จนะครับผมระบบอ่าในการถ่ายวิดีโอเนาะเพราะว่าเจ้าของมีปัญหาทางสายตาแม่นบ่ครับก็ต้องแบบพึ่งพาเจ้าของอันดับแรกก่อนนะครับก็เลยแบบลองหาเครื่องมือที่ว่าเออมันถ่ายทำได้เองแล้วก็อ่าไมค์ชัดนะครับผมกล้องชัดจั่งซี้นะเนาะเพื่อได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับผม กะจังใดกะขอกำลังแรงใจเนาะครับผม พี่น้องที่เข้ามาชมนะครับผมกดติดตามให้ Big Boss นำแน่เด้อครับแล้วก็กดแชร์นำแน่เด้อครับเด้อของกำลังแรงใจแน่เด้อครับ แล้วก็ <coughs> รายการที่ Big Boss ได้ไปออกนะครับเอ่อของช่องมูเตรูนะครับผมรายการมูเตรูหนึ่งศูนย์หกนะครับผมของช่อง เอ็ม วี ที วี นะครับผมก็เดี๋ยวมื้อใดที่ on air แล้วนะครับ Big Boss จะ Big Boss จะบอกอีกเทื่อนึง เนาะเพราะว่าตอนนี้คือฝ่ายเทคนิคเขากำลังตัดต่ออยู่แล้วก็กำลัง ดำเนินเรื่องเพื่อถ่ายทอดออกทางอากาศนะครับผม ก็รอติดตามดูนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับมูเตรู ครับผมความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสิ่งลี้ลับอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็เกี่ยวกับ สายยันพญานาค นะครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆนะฮะที่บ้าน Big Boss เองนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงเนี่ย
หกนาฬิกาสิบแปดนาที
หกโมงสิบแปดครับผมก็ ช่วงนี้ก็บรรยากาศ ฝนตกไหมพี่น้องเมื่อคืนฝนตกแห้งอยู่ครับอุบลแต่ว่าเขตอำเภอม่วงสามสิบนี้น้ำบ่ท่วมเลยครับพี่น้องครับ น้ำไม่ท่วมเลยแต่ว่าเขตอื่นนี้ Big Boss ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ติดตามข่าวสักเท่าไหร่เพราะว่า ก็ทำงานเนาะก็ก็ยังก็ยังรับคนไข้อยู่ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานก็มีเอ่อทั้ง ลูกศิษย์ทั้งเอ่อ จังหวัดศรีสะเกษเนาะแต่ว่าเพิ่นเปิดเจ้าของร้านอาหารเอ้อไม่ใช่เจ้าของร้านอาหารเจ้าของร้านข้าวที่อยู่เอ่อสมุทรปราการบางพลี ติดต่อมาเพื่อแบบดูดวงด้วยอะไรอย่างงี้ก็เมื่อวานก็ work from home พี่น้องครับไม่ไม่ได้ไปทำงานต่างสถานที่ช่วงนี้โควิดเนาะก็ work from home ทำงานที่บ้าน ครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวคลิปหน้า Big Boss จะมาเอ่อ Big Boss จะมาเอ่อ ถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งในเรื่องของเอ่อ ที่ไปที่มาว่าเอ้ย Big Boss เป็นหยังบางคนติดตามในอ่า Facebook แต่ว่าใน YouTube นี่คนยังไม่รู้เนาะก็คือทำขนมจีนเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะจะไปพูดเรื่องขนมจีน ว่าต้นตอปลายสาเหตุมันมาจากทางใดอิหยังจั่งซี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยามมื้อเช้าครับก็ relax relax คือเก่าครับก็คือ จิบกาแฟนะครับผม drink coffee นะฮะ coffee drink อืม <coughs> ตามประสานะฮะ <laughs> ตามประสา ผู้บ่าวฟันเหล็กนะฮะ ตามประสาผู้บ่าวฟันเหล็กนะครับอืม <coughs> แล้วคลิปต่อไปนะฮะ Big Boss ก็จะเฮ็ดคลิปประมาณว่า cover เพลงต่างๆเนาะที่ Big Boss อ่าถนัดแล้วก็แต่ว่าคงอาจจะไม่ได้มีกับบ่ได้มีกับดนตรีนะครับผมเพราะว่าเอ่อยังเฮ็ดบ่เป็นนะครับยังยังใหม่อยู่ในการที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่าจังว่าขอกำลังแรงใจนี่แหละ พี่น้องที่เขามาชมแล้วนะครับผมขอนะครับผมความเมตตานะฮะ ความฮักความคิดฮอดกันนะครับกด Subscribe กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Big Boss นำแหน่เด้อครับเด้อเพื่อ Big Boss จะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับจังใดก็ขอขอบพระคุณนะครับผมที่ อ่า <coughs> เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับน้องๆทุกคนนะครับที่ที่ก่อนหน้านี้เนาะที่เขามาเบิ่งแล้วนะครับที่กด Subscribe นะฮะติดตามให้ Big Boss นะครับผม ก็ขอบคุณมากถือว่าอ่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าเฮ้ย เฮาเฮ็ดคลิปก็ยังมีคนติดตามเราอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่มากแต่ก็ก็ภูมิใจนะครับค่อยๆไต่เต้าไปเนาะเพราะว่า ความสำเร็จ นะครับผม มันต้องอยู่ที่การเริ่มต้นนะครับผมถ้าบ่เริ่มเราก็จะบ่รู้ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมก็ Big Boss ก็นี่แหละครับก็มา ความสามารถก็คือ ก็ลองลองอยากเฮ็ดเบิ่งเนาะเพราะว่าจะเจ้าของมีปัญหาทางด้านสายตานะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับแนมบ่เห็นแต่ว่า ก็อยากมีความพยายามเนาะอยากจะ คือเขาเรียกอะไรอะ สร้าง สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองด้วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนะครับผมและก็ที่สำคัญคือว่า อยากท้าทายกับตัว Big Boss เองว่าเฮ้ย เราแนมบ่เห็นเนี่ยเราสามารถ อ่าถ่ายคลิปเหมือนคนอื่นได้ไหม เออทำอย่างที่คนอื่นได้ไหมเราก็ เริ่มทำได้ในเบื้องต้นหนึ่งอาจจะไม่ อ่า perfect เหมือนคนอื่นเขานะครับแต่ว่าก็ Big Boss ก็เฮ็ดด้วยใจ จั่งว่า Big Boss ก็เลยนี่แหละ นะครับ <coughs> มาเฮ็ดอ่าทำคลิปลง YouTube เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจั่งใดก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตาม Big Boss เสมอมานะครับผมมีอิหยังดีๆกับ Big Boss จะขอมาบอกกล่าวกันคิดฮอดคิดถึงครับมาเยี่ยมมายามถามไถ่กันได้นะครับที่อำเภอม่วงสามสิบบ้าน Big Boss เองนะครับผมก็ติดต่อมาได้เนาะ Big Boss ก็จะมี แนวแซ่บๆนัวๆให้สู่กินนะครับผมก็จะมีของฝากติดไม้ติดมือไปนะครับก็คือขนมจีนตราหมอ Big Boss Shop ที่ Big Boss ได้เฮ็ดเองนะครับที่สำนักอโรคยาเทวนาคินเลยนะครับผม แต่ช่วงเช้านี้ก็จะมา say hello กันก็คือมากินกาแฟครับพี่น้องครับอืม ช่วงเช้านะครับอำเภอเมืองสามสิบ <coughs> บ้านบิ๊กบอสก็จะธรรมชาติเนี่ยจักหน่อยนะครับก็จะได้ยินเสียงนกนะครับผมยามมื้อคืนก็จะได้ยินเสียงแมงเสียงจิ้งหรีดนะครับผมก็จะหน้าบ้านก็จะมีน้ำพุนะครับผมพญานาคพ่นน้ำนะครับผมก็เร็วๆนี้นะครับผมก็จะได้เริ่มสร้างองค์ปู่ให้ให้สำเร็จนะครับผมค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆอาจจะมีน้ำอ่าน้ำพุใหญ่นะครับผมข้างสำนักนี่เนาะกับองค์ปู่พญานาคศรีสุทโธกับปู่ชีวกนะครับผมความสูงเกือบเจ็ดเมตรด้วยกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสร้างเพื่ออ่างานศิลปะและก็ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผมสำหรับผู้ที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาตรงนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นความความศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมบ่สามารถที่จะอ่าดึงบังคับให้ผู้ใดมาศรัทธาคือเฮาได้แต่ว่าตรงนี้ Big Boss ทำด้วยความศรัทธาของ Big Boss เองนะครับเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับผมเป็นเจ้าของบทศาสตร์วิชาแพทย์แผนไทยที่ Big Boss ได้ดำรงชีวิตอยู่ตอนนี้แล้วก็ได้เอามาซอยผู้ซอยคนนะครับผมอืม <coughs> กินกาแฟตอนเช้ากับขนมเวเฟอร์ครับ <coughs> เป็นจั่งใดครับอ่าทางต่างจังหวัดจังหวัดอื่นฝนตกกันบ่นะครับผมอุบลก็ตกอยู่มื้อคืนนะครับตกอยู่แต่ตกหนักอยู่ครับเดี๋ยวยามมื้อเช้านี้พ่อเพิ่นจะไปยามแพอยู่ทุ่งนะครับผมปกติเพิ่นก็จะได้ปลานะครับมื้อวานเห็นว่าบ่ได้มันบ่ลมเนาะนี่ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วเดะครับพี่น้องจักหน่อยก็เดือนสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้านี่ก็เกี่ยวข้าวแล้วเดะนี่นะครับอืมเกี่ยวข้าวแล้วอืมครับก็จั่งใดก็ <coughs> เข้ามาชมแล้วนะครับผมขอกำลังแรงใจนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Big Boss นำแน่นะครับเดี๋ยวไปพบคลิปหน้ากันเนาะเราจะมาคลิปหน้านะครับผมจะไปดูว่า Big Boss จะพาไปดูอะไรแล้วทำอะไรนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ Big Boss ขอสวัสดีครับ
Latest Photo ปุ่ม Video Recording Button.